ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซ่าจ้าหวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้ ดิฉันจะมาทำไข่ทอด ชะอมไข่ค่ะ ก่อนอื่นดิฉันก็จะใส่ผงรสดีไปก่อนนะคะสไตล์วาซ่าจ้า ซีอิ๊วขาวค่ะ ผงนัวจ้า จากนั้นเราก็ตีให้เข้ากันก่อนค่ะ ใครๆก็ทำได้นะคะแต่ นานแล้วไม่ได้ทานจ้า ตีไข่ให้ได้ก่อนนะคะ เท่านี้ก็ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาใส่ชะอมกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ชะอมไปเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ตีทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็เปิดไฟตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาทอดกันค่ะ ทอดชะอมไข่จะไม่ให้ไฟร้อนมากนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่สุกทั่วถึงจ้ะ ถ้าเห็นว่าน้ำมันเขาเริ่มร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะใส่ไปเลยค่ะ เราต้องขยาย ชะอมเขาด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเขาจะ ไม่ คือไม่สุกแล้วสุกแต่ไม่หอมค่ะ เราต้องขยายเขาค่ะ เขาจะได้หอมทั่วถึงค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะพลิกกลับเขาเลยค่ะพอเห็นเขาเหลืองข้างแล้วนะคะ สีสันสวยงามแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดไฟเลยค่ะ มาตักใส่จานค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ไข่ทอดชะอมไข่ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูนี้พิเศษยังไงนะคะ เวลาทอดเราต้องให้ขอบเขาเหลืองๆค่ะ เขาจะกรอบๆนะคะ เมนูนี้ทานกับน้ำพริกกะปิ หรือว่าน้ำพริกปลาร้าเพื่อนๆชอบอร่อยมากค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆ มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ